อืม อืม ปลาดอลลี่ ฮ้อนๆกรอบๆเลยพี่น้อง
เป็นไฟรายก็มี
เป็นไงนะ
เป็นไฟราย
ปลาดอลลี่พี่น้องปลาดอลลี่ทอดกรอบค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ร้าน Four Given พี่น้อง อืม เลิกงานแล้วก็มาค่ะมื้อนี้
เป็นเสื้อ
อืม เลิกงานห้าโมงพี่น้อง มาค่ะกินสาวอีสานเด้อ แซ่บๆค่ะร้านนี้ Four Given พี่น้อง อืม มาค่ะ สเต็กหมูพี่น้อง นี่สเต็กหมูนะคะ อันนี้ต้มอะไร
เนื้อ
อันนี้ต้มเนื้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ สุดยอดเลยค่ะเนื้อเปื่อย อืม ให้เบิ่งค่ะเนื้อแบบเปื่อยแบบ สุดยอดค่ะ ต้มได้เปื่อยมากๆเลยพี่น้อง อืม
นุ่ม
แซ่บค่ะพี่น้อง เนื้องัวเนาะแม่นบ่ เนื้องัวค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ อืม คันแม่นมีแบบอิหยัง เฮ็ดเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นนะว่าให้ไปกินอยู่บ้านแหม ต้มเนื้อบ้านๆเราพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ อืม กำลังหิวพอดีสุดยอดเลยเนาะ
ปลาดอลลี่ กินปลาดอลลี่ไหม
กินหมูลองเบิ่งพี่น้องป๊าด สาวอีสานงดตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้ หมูนี่เขาก็ย่างร้อนๆพี่น้อง ร้อนๆเลยนะคะ จากเตาเลยพี่น้อง อืม แบบ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำซุป น้ำซุปบ่ สุดยอดค่ะ น้ำซุปมันสิมีแบบ หัวหอมเนาะ แล้วก็อิหยังแครอทเนาะ อืม ต้มไปเปื่อยเลยพี่น้อง หัวละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะ ดูราคาสิ ไม่ได้เช็คราคาเลยพี่น้องมา มากับเขามาเลยบ่ได้มาโดนค่ะร้านนี้ จะเป็นร้านที่แบบ จะมากิน ก็เคยมากินแหละค่ะ แต่ว่าก็โดนเนาะตอนนี้มา อืม หมูนุ่มค่ะ เอาชิ้นหนึ่งนะ อืม อืม เอาชิ้นนี้ไป อืมน่ะพี่น้อง เห็นปะคะ เห็นปะคะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ สเต็ก four given บรอกโคลีพี่น้อง แซ่บค่ะร้านนี้มาเด้อพี่น้อง กินนำสาวอีสานเด้อค่ะ แซ่บครับ บรรยากาศค่ะสาวอีสานนั่งข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศก็สิเย็นสบาย มีน้ำพุพร้อม ผู้ใหญ่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ผู้ใหญ่หัวละเก้า ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ เด็กน้อยร้อยหนึ่งค่ะ อืม เด็กน้อย หัวละหนึ่งร้อยบาท ผู้ใหญ่ร้อยเก้าสิบบาท สเต็ก four given พี่น้อง แซ่บ มายามใดก็แซ่บพี่น้องร้านนี้ สุดยอด
สวัสดีค่ะพ้อกับสาวอีสานนี่แหละค่ะมื้อนี้สาวอีสานพามากินสเต็กค่ะ สเต็ก four given <laughs> สเต็ก four given ค่ะพี่น้องอยู่ ในนิคมสามศูนย์สี่นะคะปราจีนบุรีค่ะพี่น้อง เป็นร้านที่สาวอีสานชอบมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สาวอีสานก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นบริเวณร้าน Four Given นะคะพี่น้อง มาเป็นคนแรกเลยค่ะ มาเป็นคนแรกนะพี่น้องบ่คันได้มีคนมาจักคนเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> นี่ค่ะเป็นบริเวณในร้านนะคะก็เป็นโต๊ะนะคะนั่งได้ทั้งข้างในข้างนอกนะคะพี่น้องจะมีข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะนี่ค่ะก็จะมีบ่อน้ำนะคะข้างร้านนั่งชิลๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอีหยังแน่นะคะอาหารของร้านสเต็ก Four Given นะคะนี่ก็จะเป็นมุมสลัดค่ะพี่น้องสลัดผักค่ะแซ่บมากๆเลยนะคะน้ำยำสลัดของร้านนี้นะคะแนะนำเลยนะคะมาร้านสเต็ก Four Given ต้องกินสลัดนี่นะคะหน้าตาผักสดๆน้ำยำรสเด็ดนะคะน้ำสลัดนี่นะคะเป็นน้ำซุปค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้มเนื้อนะคะพี่น้องอ่าต้มเนื้อก็จะมีน่องไก่ทอดพี่น้องข้าวผัดเฟรนช์ฟรายนะคะผักต้มสปาเกตตี้นะคะเลือกเลยค่ะเป็นบุฟเฟ่ค่ะพี่น้องเป็นบุฟเฟ่ร้อยเก้าสิบบาทต่อหัวพี่น้องนี่ค่ะเลือกได้เลยเลือกได้เลยนะคะผู้ใหญ่ร้อยเก้าสิบบาทเด็กหนึ่งร้อยบาทนะคะกินบ่อั้นพี่น้องเป็นบุฟเฟ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นย่างนะคะหมูไก่นี่ค่ะย่างร้อนๆนะคะย่างไปกินไปประมาณนี้ค่ะอืมหอมตำดังแล้วค่ะพี่น้องสาวอีสานหิวแล้วค่ะ <laughs> หอมตำดังนะคะคนก็มาเรื่อยๆค่ะพี่น้องร้านนี้ลูกค้าประจำเยอะมากนะคะนี่ค่ะเมนูของเราก็จะเป็นหมูนะคะเห็นบ่หมูสเต๊ะค่ะสปาเกตตี้พี่น้องสปาเกตตี้นะคะสุดยอดเลยน่องไก่ทอดนะคะเฟรนช์ฟรายอันนี้ก็เป็นต้มเนื้อนะคะน้ำซุปอืมสุดยอดเลยค่ะพี่น้องตบท้ายด้วยไอติมค่ะพี่น้องแซ่บมากๆเลยค่ะไอติมค่ะมีหลายรสให้เลือกนะคะ ตบท้ายค่ะพี่น้อง มาได้ค่ะบ่ยากค่ะพี่น้องอยู่แถวคลองลังนะคะ อยู่ในนิคม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีพี่น้อง ร้าน Four Given นะคะ อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะคะมื้อนี้สาวอีสานไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวอีสานด้วยค่ะมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บอกตัวเองให้ได้ว่า จะฝันทั้งวัน ถึงเมื่อไร ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ